ลุงพลฟังผมไม่ดีนะครับถ้าไม่มีทนายความช่วยเดี๋ยวมาเอาทนายความส่วนตัวผมไป จบนะครับไม่ต้องไปพูดอะไรเยอะแล้วก็เลิกออกสื่อซะ นะครับลุงพลดังอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นแล้วนะครับถ้าอย่างนี้ยังขืนอยู่ต่อไปนะครับสังคมเขาก็จะตำหนิเอานะครับตำหนิเรื่องอะไรคือปล่อยให้มันบานปลายเหมือนกับว่าสร้างกระแสและข่าวปั่นกันขึ้นมาเอง นะครับเข้าใจไหมให้มันจบๆสักทีนึงนะครับผิดถูกจะได้จับตัวได้ทีนึงใช่ป่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับประเด็นจะผิดไม่ผิดไม่ได้สำคัญเนาะให้มันเป็นไปตามขบวนการของกฎหมายนะครับแค่นั้นแหละนะครับฝากไว้นะลุง นะครับถ้ามีทนายความเข้าไปขอช่วยเหลือถามมันด้วยนะครับ ถ้ามันจะเข้าไปขอความให้มันช่วยเหลือถามมันด้วยบ่อยสัตว์มึงจะถอนกูอีกเปล่ากูเห็นแม่งถอนกันเยอะเกิน นะครับไอสัตว์คนนั้นมาแม่งก็ถอนนะครับคนนี้มาแม่งก็ถอน ไอสัตว์บอกมันด้วยฮะถ้าเป็นทนายความแล้วเดินไม่สุดอย่าเดินเข้าใจว่ะ เดินไม่สุดอย่าเดินถ้ากลัวเสียชื่อเสียงอย่าเดินพอหยุดนะครับเลิกเลยกลับไปขายก๋วยเตี๋ยวเข้าใจว่ะ เดินต้องเดินให้สุดเข้าใจไหมช่วยคนไอ้เหี้ยเราเรียนนิติเราเรียนเนติมาเพื่อช่วยเหลือคน จะผิดจะถูกเราก็ต้องช่วยในฐานะที่เราเป็นทนายความ เข้าใจไหม หัดมีจริยธรรมจรรยาบรรณมั่งไม่ใช่เอาแต่เงินนะครับไม่ใช่เอาแต่ชื่อเสียงนะครับมันแดกไม่ได้หรอกนะครับกูจะบอกมึงให้ นะเห็นแล้วมันตรับ นะฟังให้ดีนะครับท่านทนายความที่เคารพรักทุกท่านนะครับถ้าคิดว่าช่วยเขาไม่สุดนะครับอย่าไปยื่นข้อเสนอ นะครับ พอเหอะนะครับรู้เข้าใจอยากดังอยากได้ชื่อเสียงรู้นะครับแต่บางทีบางสิ่งบางอย่างมันทำให้วงการทนายความเสื่อมเสีย นะครับเดินก็เดินให้สุดสินะครับเดินให้สุดหน่อย จิกโกหน่อย ไม่ใช่พอแป๊บนึงไอสัตว์สละเรืออีกแล้วไอ้เหี้ยแล้วเป็นกูกูจะคบมึงไหมกูถามแค่เนี้ย นะครับ กูถามจริงๆไอสัตว์ถ้ากูเป็นเพื่อนมึงอะนะครับแล้วกูจะคบมึงไหมไอสัตว์พอมาถึงหน้าเรือปุ๊บตูมไอสัตว์ถีบเรือเลยนะครับมึงเล่นถีบเรือกระโดดน้ำหนีเข้าฝั่งเลยไอสัตว์ปล่อยกูลอยอยู่กลางทะเลโอ้โหแม่งว่าจริงๆเลยคิดได้ยังไงเนี่ยฮะ นะครับ ครับไม่ใช่หรอกครับคือปกติแล้วคนอื่นน่ะถ้าไปพูดก็อาจจะเป็นแบบว่าเกาะกระแสใช่ป่ะไม่ใช่แต่ของผมมันดังอยู่แล้วไง ไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมดังทั้งประเทศอยู่แล้วแล้วผมก็ไม่ได้สนใจกับเรื่องเกี่ยวกับความดังของผมอยู่แล้ว นะครับผมแม่งก็คนธรรมดาเนี่ยสัตว์กินขี้ปี้เยี่ยวนอนเหมือนกัน แต่บางทีผมเห็นข่าวแล้วมันเกินไปอ่ะนะครับคุณขอไปยื่นมือไปช่วยแกใช่ไหมนะครับทำไมอ่ะครับอ๋อลุงพลคนบ้านนอกหรือแบบว่าคนแบบนะครับยังไงไม่มีความรู้หรืออะไรหรือยังไงหรือตะไบหรือกอไผ่หรือยังไง นะครับผมเห็นแล้วผมหมั่นตับรู้ป่ะ ถ้าคิดว่าเป็นทนายยื่นมือไปช่วยแล้วไอสัตว์ช่วยไม่สุดมึงไม่ต้องช่วยนะครับ มึงเชื่อกูเหอะมันจะเสียหมดอ่ะนะครับเป็นกูเป็นเพื่อนทนายแบบนี้กูก็ไม่คบนะครับพอถึงข่าวจริงๆสละเรือ นะครับกูคบไม่ได้เฮียเพื่อนกูแม่งทิ้งกูกลางทางกูก็ไม่คบนะมึงจะคบก็คบไปเหอะนะครับกูคนหนึ่งกูถ้ากูให้ไปว่าความแล้วทำแบบนี้กับกูนะกูบอกได้เลยสัตว์กูร้องถึงสภาทนายความเลยจริงๆนะครับกูร้องเลยนะครับ ทำไม่ถูกหลักนะครับ ผมบอกให้เลย นะครับก็นี่ไงครับคุณปาล์มผมกำลังพูดอยู่นี่ไงนะครับ ให้เขาลำบากจริงๆนะครับคือไม่มีทนายความช่วยเดี๋ยวผมเอาทนายความส่วนตัวผมไป นะครับจบนะครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมาย นะครับ เอากันแบบง่ายๆ ใช่ไหมนะครับคนอย่างผมนะครับถ้าจะช่วยใครช่วยยันสุด นะครับจะผิดจะถูกไม่รู้กูก็เหี้ยมาก่อน นะ จะผิดจะถูกกูไม่รู้แต่กูเหี้ยมาก่อน กูช่วยหมดแหละนะครับ แล้วก็ช่วยในทางที่ถูกด้วยนะครับแต่มันก็ต้องมีกติกานะครับเพราะคุณไม่ได้มาเสียเงินให้ผมถูกไหม ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็ต้องมีกติกานะครับผมไม่มีถอยนะครับถ้าสู้แล้วไม่มีถอยนะครับนักรบเข้าสู่สนามรบแล้วไม่มีคำว่าถอยนะครับไม่เอา นะครับไม่มีแบบมาชักเรือรางลำหรืออะไรแบบนี้ไม่เอานะครับกระจอกนะครับนักรบกระจอกนะครับผมจะบอกให้ ครับใช่ครับมันทำให้เสื่อมเสียบางทีมันคิดกันแบบสั้นๆน่ะนะครับคุณลองคิดเอานะ ผมให้คิดแค่นี้พอ คุณไปช่วยคดีความคนคนหนึ่งเนี่ยคนคนนี้นะครับทำผิดหรือทำถูกเราไม่รู้ คุณเป็นทนายคุณเข้าไปเสนอช่วยเขาให้ข้อคิดให้ที่ปรึกษาถูกไหม พอสักแป๊บหนึ่งนะครับคุณถอน นะครับคุณถอนไม่ให้ที่ปรึกษาไม่ให้เฮียอะไรเลยกูถามหน่อยไอสัตว์สังคมไทยในประเทศใครจะไปว่าให้มึงว่าจ้างความวะ นะครับกูถามนิดนึงอ่ะนะครับใครจะกล้าให้จ้างความนะครับกูคนหนึ่งแล้วล่ะไอสัตว์ใครจะจ้างก็จ้างไปแต่กูคนหนึ่งแล้วล่ะกูไม่เอา นะครับเสียเงินกูไม่กลัวไอสัตว์แต่กูเสียความรู้สึกนะครับจุดนี้สำคัญ นะครับ เป็นมึงจะกล้าให้จ้างความไหมล่ะนะครับกูคนหนึ่งอะกูก็ไม่ให้จ้างงั้นน่ะไอ้สัตว์นะครับ พอเห็นว่าแบบลูกความมันแบบนะครับจะดีหรือไม่ดีไม่รู้เราเป็นทนายความนะครับลูกความเราผิดนะครับเราก็ทำให้มันเบาลงได้นะครับถูกไหมหลักของกฎหมายอยู่แล้ว วันนี้มาแบบสาระครับผมใช่ฮะมันน่าจะจบสักทีคดีน้องชมพู่อ่ะให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานกันให้เต็มที่ นะครับข่าวเนี่ยลงกัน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 ทุกวันนะครับไม่รู้เฮียอะไรกันมั่งนะครับไม่ได้มีสาระและไม่ได้เป็นประโยชน์เฮียอะไรกับเจ้าหน้าที่เลยนะครับมีแต่จะทำให้แม่งวุ่นวายหนักเข้าไปอีก นะครับมันน่าจะจบไปแล้วนะครับมันไม่น่าจะยืดเยื้ออะไรขนาดนี้ นะครับเดี๋ยวคนนู้นมานะครับคนนี้มาอยู่กันไปไม่นานทะเลาะผมก็บอกแล้วคนเราแม่งเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจกันง่ายการเวลาเปลี่ยนคนแม่งก็เปลี่ยนไม่มีใครแม่งนั่งคิดอยู่เรื่องเดียวตลอดทั้งวันหรอกนะครับ นะครับมันจะได้จบๆสักทีหนึ่งนะ ฝากนะครับเพื่อนๆ FC สายดีดด้วย นะครับให้มันจบๆสักทีหนึ่งนะถ้าไม่มีทนายความเดี๋ยวมาเอาทนายความส่วนตัวผมไปนะครับอันนี้ของจริงนะครับไม่ต้องกลัวทนายผมนี่สู้ยันแบบเขาเรียกว่านะครับสู้กันแบบพูดง่ายๆกระสุนหมดปอกอ่ะกระสุนหมดปอกอ่ะนะครับก็จบนะครับไม่ต้องไปพูดอะไรมากมาย นะครับแล้วไม่มีทิ้งลูกความนะครับไม่มีสละเรือ นะครับต้องการที่ปรึกษาไม่ยากนะครับเอาความชัดเจนช่วยเหลือได้เท่าที่เราช่วยเหลือได้ก็จบ นะครับแล้วก็หยุดนะครับหยุดและพอแล้วทันทีนะครับนักข่าวที่ไปสัมภาษณ์ที่บ้านนะครับจบ นะครับ จบสักทีหนึ่งนะครับไม่ต้องออกนะครับ ให้มันจบแบบให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานสะดวกนิดนึงนะครับพอแล้วนะครับเงินก็ไม่ได้จากผู้สื่อข่าวนะครับเขาเอาไปให้เปล่าล่ะเงินน่ะ นะครับ ผู้สื่อข่าวไปให้เปล่าไม่ได้ไปให้เลยถูกไหมนะครับเขาก็ไปตีข่าวทำให้เวลามันยืดเยื้อชอบเหรอนะครับอยู่แบบนะครับ ต้องเป็นกระแสสังคมตลอดสนุกเหรอนะครับผมว่าอยู่แบบอิสระเราสบายกว่า นะครับในฐานะที่ผมอยู่ในสื่อมาก่อน นะครับ อยู่สักทีนะครับพอได้แล้วนะครับ นะครับขับรถไปไหนอ๋อพอดีจะออกไปธุระครับผมนะครับก็จะไปคุยในเรื่องคดีความต่างๆนั่นแหละครับ นะครับพอดีผมมีนะครับ100 กว่าคดีนะครับที่จะต้องสะสาง นะครับเนี่ยเคลียร์ให้มันจบๆนะครับ ครับคุณใหม่นะครับบางทีประชาชนเขาเบื่อไงครับผมเห็นคอมเมนต์นะคอมเมนต์บอกโหเหี้ยข่าวอีกแล้วเหรอลุงพลอีกแล้วเหรอ นะครับแล้วอะไรก็ไปลงลุงพลไปลงกับป้าแต๋นนะครับเนี่ย เหี้ยนะครับผมเห็นแล้วแม่งคา แต่ถ้าลุงพลนะครับมีเอี่ยวกับสื่อผมก็ไม่ยุ่งนะผมบอกแล้วผมไม่ยุ่งกับสื่ออยู่แล้วนะครับผมไม่เอา นะครับแต่ถ้าจะให้ผมช่วยลุงพลต้องหยุดนะครับเนี่ยหยุดกับสื่อสื่อจะไปสัมภาษณ์ที่บ้านไม่ต้องให้สัมภาษณ์ นะครับบอกคุณไปหาข่าวที่อื่นเลยนะครับจบ นะครับคุณอยากได้ข่าวที่ไหนคุณไปหาข่าวเอาเลยนะครับแต่ไม่ต้องมาสัมภาษณ์ผมหรอกเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะทำงานลำบากนะครับออกลูกนี้ไปเลยนะครับสื่อของคุณไม่ได้ช่วยอะไรนะครับเจ้าหน้าที่เลย นะครับบอกเขาไปอย่างนี้นะครับ ผมยังปฏิเสธเลยนะครับช่องมาบอกกูไม่ออกนะครับไม่ต้องมานะครับเนี่ยช่องสื่อใหญ่ด้วยบอกไม่ต้องมาหรอกครับถ้าเอาสื่อผมไปแล้วไปบิดเบือนอะไม่ต้องนะครับคุณได้เงินแต่ผมไม่ได้นะครับสังคมเข้าใจผมผิด จบแล้วทีหนึ่ง เที่ยวไหนครับเนี่ยน้องชายที่รัก <laughs> ก็ไปเรื่อยๆครับลูกพี่ <coughs> นะครับบอกไปเลยบอกหมู่คณะไปเลยครับครับผม แว่นสวยโอ้โหแว่นผมแม่งมีเป็นร้อยแล้วมั้งเนี่ยนะครับ FC ส่งมาให้ทั้งนั้นแหละ <laughs> ครับซื้อเองไม่เป็น นะครับ ครับผมนะครับก็อย่างที่บอกแหละฮะมันน่าจะจบได้แล้วนะครับฝากไปบอกลุงพลป้าแต๋นบอกว่าถ้าไม่มีทนายความช่วยเดี๋ยวมาเอาทนายความส่วนตัวผมไปนะครับจบแล้วนะครับแล้วก็ไม่ต้องออกสื่อแล้วพอแล้วลุงดังอยู่แล้วนะครับสบายแต่ถ้าลุงทำงานกับสื่อนะครับลุงได้เงินจากสื่อโอเคนะครับลุงไม่ต้องโทรมาหาผมเลยนะครับลุงรู้กันกับนะครับช่องต่างๆนะครับลุงไม่ต้องโทรมาหาผมเลยนะครับเพราะผมไม่สนับสนุนนะครับเพราะมันจะกลายเป็นว่าทำให้สังคมเนี่ยนะครับมันดูแบบนะครับพลุงพลังอะครับมันยืดเยื้อนะครับ บิดเบือนกันไปเรื่อยเลยนะครับเจ้าหน้าที่ก็สับสนและเริ่มหลอนแล้วอะนะครับมึงดูเจ้าหน้าที่กูแล้วกันไอสัตว์ตำรวจกูเริ่มหลอนแล้วอะนะครับไอสัตว์สรุปนี่ใครนี่เข้าเครื่องจับเท็จไปแล้ว นะครับยังมีอีกหลายเรื่องนะครับเจ้าหน้าที่มึงต้องสงสารเขาบ้างในเหี้ยเงินก็ไม่ได้นะครับไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะครับจะต้องมานั่งทั้งวันนะครับ ต้องคลี่คลายคดีนะครับพอจะจับได้ไอสัตว์ข่าวออกบิดไปทางนู้นอีกแล้วบิดไปทางนี้อีกแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยเหมือนปั่นหัวตำรวจเล่นเลย <laughs> ไอ้เหี้ย จริงนะจริงนะผมเป็นตำรวจนะผมด่าหัวแล้วนะครับยิ่งนะครับผมไม่สนใจด้วยนะครับผมบอกให้นะผมด่าเลยบอกโอ้โหนะครับกูกำลังจะคลี่คลายบิดไปเรื่องนั้นอีกแล้วนะครับ จบสักทีหนึ่ง <laughs> ครับ ครับไม่ยังครับยังไม่ถึงเวลา เนี่ยครับดีเจกี่โมงครับสายฮานะครับ FC เสื้อนะครับอ๋อทูรี่นะครับบริษัททูรี่ <laughs> นะครับผมมีฮอตกางเกงในอ่ะ <laughs> นะครับไม่ได้พวกเราชาวแบบตลาดล่างนะครับทูรี่เป็นนะครับที่สนับสนุนพวกตลาดล่างอยู่แล้ว นะครับพวกเราอยู่ตลาดล่างแต่พวกเราก็ยึดถือหลักของความเป็นคน ไม่ได้อยู่ที่ชั้นวรรณะนะครับ <laughs> อะไร เบ้าตาเขียว กากก็มั่วตลอดเลย กากก็มั่วตลอดเลย ไปทำงานได้แล้ว เดี๋ยวโดนหักเงินเดือนหรอก นะครับคุณจิรยุทธ์นะครับแสงคำอ๋อไม่หรอกครับนะครับผมมันโหพี่นะครับพี่ก็ดูทรงผมหน่อยถ้าบอกไอ้ปู่เป็นโจรแบบ นะครับสามเหลี่ยมทองคำหน่อยอย่างนี้เนี่ยคือหน่อยใช่ป่ะโหให้ผมเป็นสสเลยเหรอให้เกียรติผมขนาดนั้นเลยเหรอ นะครับ <laughs> นะครับเปลี่ยนเป็นนายกได้ไหมอ่ะสสไม่เอาหรอกขอเป็นนายกได้ไหมนะครับได้ป่ะยกแบบยกปูนยกทรายยกเหล็ก นะครับไม่ผมไม่ไปแย่งกับลุงกันหรอกนะครับนะให้ลุงกันเป็นไปเถอะนะครับ <laughs> ลงผู้ว่านะว่าลงอะไรนะผู้ว่า แล้วผมลงผู้ว่าก็ว่ากันชิบหายเลยเนี่ย สมกับคำว่าผู้ว่าเลยแหละ ว่าจริงๆว่าเช้าว่าเย็นเลยแหละ <laughs> นะครับ อะไรนะยกคางเคล็ด นะครับ นะครับ นะครับคุณปาล์มนะครับมงคลนะครับธุรกิจนะครับ เอาจริงๆนะ ครับผมเห็นคดีมันยืดเยื้อแล้วจบได้แล้วนะครับ หัวเราะหน้าเราเอาไม่ได้ครับพวกเรามันใสนะครับเฮฮาปาร์ตี้นะครับผิดคือผิดถูกคือถูกนะครับเราไม่สนใจนะครับแล้วก็ฟังคลิปนี้นะท่านทนายทุกท่าน นะครับถ้าคิดจะช่วยนะครับก็ช่วยให้เต็มที่อย่าถอยดินะครับถอยแล้วมันมีแต่เสีย นะครับผมจะบอกให้ถอยมีแต่เสีย นะครับพวกผมถอยเนี่ยพวกผมโจรน่ะผมถอยได้แต่ทนายเนี่ยถ้าถอยปุ๊บจะไม่มีใครกล้าไปว่าความนะ นะครับคุณอย่าเห็นแค่สื่อแค่นิดเดียวนะมันกระจายไปทั่วประเทศนะครับผมถามหน่อยอะสมมติคนน่ะจ้างคุณไปว่าความแล้วอยู่ดีๆคุณชักธงออกอะนะครับใครจะกล้าจ้างคุณอะนะครับ แล้วคุณจะเรียนมาเพื่ออะไรอะครับเนตินิติเนี่ยเรียนมาเพื่ออะไรใช่ไหมมันเสียนะคุณคิดดีๆ นะครับเนี่ยโอ้โหคุณเล่นไปประกาศออกสื่ออย่างนั้นนะครับถ้าผมเป็นนะครับลูกความผมก็ไม่จ้างเหมือนกันนะครับพอเห็นชื่อคุณพอเห็นรูปคุณโอ้ยกูไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวถอยขนาดคดีหมอปะไอ้คดีลุงพลยังถอยเลยนะครับเนี่ยกูก็ไม่เอาเหมือนกันแหละนะครับเนี่ยเสียเงินแล้วอ่ะนะครับจ้างทนายความทีนึงอย่างน้อย 50,000 60,000 บาท นะครับไม่ใช่ถูกๆนะนะครับไม่ใช่ถูกๆนะจ้างทนายความเนี่ย นะครับกว่าจะยื่นสำนวนกว่าจะทำสำนวนเสร็จกว่าจะส่งอัยการกว่าจะโอ้ยนะครับจิปาถะ นะครับ ครับผมครับคุณชัย นะครับอ้าวโกเด้ามาเว้ยนะครับ